สวัสดีค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นหมวกอาข่าของผู้ชายนะคะ จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ปักลูกเดือยด้านหน้า ปักลูกเดือยลูกปัดนะคะ แล้วก็เม็ดเงินที่เป็นอลูมิเนียม เป็นโลหะอลูมิเนียม สมัยก่อนก็จะใช้เป็นเงินแท้ แต่ปัจจุบันเราก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ เพื่อราคาย่อมเยานะคะ จับต้องได้ ติดกระดิ่งนะคะ มีพู่ไหมพรม ตรงนี้ก็จะเป็นงานร้อยลูกปัดนะคะ มีกระดิ่งกรุ้งกริ้งนิดหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของอาข่าก็จะต้องมีเครื่องเงินห้อยนะคะ ด้านข้าง อันนี้จะเป็นเย็บ เย็บต่อกันด้วยมือทั้งหมดนะคะ ใช้มือเย็บทั้งหมดเลย ทุกจุด ด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็จะเป็นการตกแต่งของเขานะคะ ตามสไตล์ก็จะมีเบี้ยหอยประดับด้วย เม็ดเงินนะคะ ตรงนี้ก็ร้อยด้วยมือทั้งหมดนะคะ เย็บติดของหมวกก็ด้วยมือนะคะ ด้านหลังของหมวกตรงนี้ เจ็ดนิ้วนะคะ เลยประมาณ เจ็ดนิ้ว ความสูงนะคะ ความสูงอยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ ด้านข้างของหมวกตรงนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ หก นิ้ว ส่วนบน ส่วนบนก็จะแคบลงมา ก็จะเป็น ห้า นิ้ว ห้า นิ้วนะคะ ห้า นิ้ว ห้า นิ้วครึ่งนะคะ นี่เลย ด้านหน้า ความกว้างโดยประมาณก็ อย่างนี้นะคะ ประมาณ หก หกถึงเจ็ด นิ้วนะคะ หกถึงเจ็ด นิ้ว ความกว้างของด้านหน้านะคะ รอบศีรษะก็เลยจะใหญ่นะคะ ผู้ชายใส่ได้สบายมากๆ ผู้หญิง ผู้หญิงถ้าหัวเล็กก็จะ ก็จะ ก็จะหลวมนิดหน่อย แต่ถ้ามีผมมวยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ใส่แล้วก็พอดีพอดีนะคะ สวยค่ะ สวยมากๆ ลองดูด้านใน ด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ ก็จะเป็นเหลี่ยม ก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ ผู้ชายก็เลยจะใส่ได้สบายนะคะ พับแบบนี้ได้ พับเก็บแบบนี้ได้ สบายมาก ประหยัดที่เก็บ ตรงนี้เป็นรูปช้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูปช้าง ข้างในตรงนี้ เจ็ด นิ้ว เรียบร้อยสวยงามค่ะ เรียบร้อยสวยงาม